นี่คือจอห์นสันอันดับหนึ่งของโลก 79 คิว ทุกคนว่ามันเวอร์ไปเปล่าน้อง มันจะมีคนตึงขนาดนั้นเลยเหรอ เดี๋ยวพี่น่าจะไปลองดูนะผม ทุกคนดูนะเซตสกิลที่เขาออกนะผม เนี่ยเลย นี่คือเซตสกิลที่เขาออกนะ ก็คือแบบชนทีเดียววุบหายไปเลยอะ ผมว่ามันเกินไปนะ หรือว่ามันทำได้จริงวะทุกคน เดี๋ยวเราจะไปลองทำกันดูนะผมว่าจะได้หรือเปล่าทุกคนดูดิหายบับไปเลยอะตอนนี้เราก็เวล 4 แล้วนะผมเนาะเอาเดี๋ยวขอโทษเดี๋ยวเพิ่ง ผมเพิ่งขับรถเป็นครั้งแรก เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นเราเพิ่งเวล 4เราเพิ่งเวล 4มาทุกคนเดี๋ยวพร้อมแล้วทุกคนมาช็อตนี้แหละมาพอมีของแล้วเราออกเซตสกิลตามเขาเลยนะผมนี่จังหวะนี้ผมชนนะเริ่มน่าจะได้เปรียบนะเมื่อกี้เนี่ย เอาใหม่เอาใหม่เก้าเริ่มตันละเริ่มตันละเริ่มตันละจังหวะนี้โอ้โหน่าจะของยังไม่พอนี่เวล 10แล้วช็อตนี้แหละเกลี้ยง ผมบอกเลยเกลี้ยง นี่ชนก็ไปเต็มเต็มๆหายบับ